ถ้าแย่กว่านี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเพราะว่ามันก็ถ้าใครเคยดูหุ้นตัวนี้มาในยุครุ่งเรือง IPO เนี่ยโหขึ้นมา 5 เด้งนะ5
ครับ
เด้งหรือมากกว่านั้นนะจากราคา IPO เนี่ยแต่ว่าหลังจากโควิดลงมาปี 21 22 23 ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะฟื้นแล้วโอ้โหฟื้นมาก็ถูกกดลงเพราะว่ามีหลายปัจจัยก็จริงๆมันมี4เรื่องนะที่ต้องคุยกันนะครับก็เป็นภาษาอังกฤษนิดนึงนะครับ CRIN นะครับ C ก็คือ
อืม
competition กลุ่มนี้ยังไงนะต่อให้วันนี้สถานการณ์เริ่มดีขึ้นในแง่ของงบการเงิน competition เนี่ยก็ยังสูง แต่ข้อดีของการแข่งขันสูงก็คือว่า demand มันสูง demand มันสูงฉะนั้นเนี่ยต่อให้การแข่งขันสูง demand สูงก็พอไปได้นะครับ2ก็คือตัว R regulation regulation นี้ถ้าใครตามดูเนี่ยโดนไม่รู้กี่ดอกอะทั้งควบคุมเรื่องของตัวดอกเบี้ยโหกดดอกเบี้ยกันออมสินไปจับมือกับSAWAD
อืม
แล้วก็มีเรื่องของการควบคุมค่าธรรมเนียมการทำ ขายสินค้าอีกโหมันโดนเยอะนะครับซึ่งผมก็มองว่า รัฐเนี่ยหรือแบงก์ชาติเองต้องการคุมหนี้ครัวเรือนฉะนั้นเนี่ย regulation เนี่ย ถึงไม่เข้มต่อก็อย่าหวังว่าเขาจะคลี่คลายลงง่ายๆ ใช่ไหมครับ
อืม
3ก็คือ interest rate โอ้อันนี้ตัวหนักเลยนะช่วงปีเศษนี่ก็ขึ้นกัน ดอกเบี้ยขึ้นเยอะแล้วก็ทำให้ตัว margin ของเขาเนี่ยผสมลงกับการถูกแคปเพดานดอกเบี้ยเนี่ยทำให้ margin เนี่ยแคบลงแคบลงแต่วันนี้ เริ่มที่จะ นิ่งแล้วแต่นิ่งแล้วไม่ได้หมายความว่าจะขึ้นนะนิ่งก็คือว่าคงจะใกล้สุดแล้วเดี๋ยวมาคุยกันสุดท้ายคือ NPL ซึ่งมันเป็นประเด็นต่อเนื่องมาตั้งแต่แบงก์ชาติใช้นโยบายให้กับทาง แบงก์แล้วก็นอนแบงก์ช่วยเหลือลูกหนี้แต่พอหมดมาตรการความช่วยเหลือไปในช่วงสักปีที่แล้วเนี่ยของจริงก็โผล่ก็คือไม่ช่วยเหลือต่อละก็จะทำให้ลูกหนี้บางส่วนเนี่ยมีปัญหาในการชำระหนี้ NPL นี่ก็พุ่งกระฉูดเลยแต่ว่างบที่ออกมาไตรมาส 3เนี่ยเข้าใจว่าหลายตัวเนี่ยตัว NPL ลดลงด้วย NPL ratio ก็นิ่งๆได้หมายความว่า ตัว I ที่เป็นดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยส่วนตัวผมนะน่าจะจบรอบแล้วแต่ funding cost ยังไม่จบนะครับยังไหลต่อ NPL เนี่ย นิ่งแต่ก็อย่าเพิ่งมองว่ามันจะลงฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วด้วยปัจจัยเชิงพื้นฐานแล้วเนี่ย มีทิศทางที่ค่อยๆขยับตัวดีขึ้นงั้นอาจจะฟันธงได้ว่าปีนี้ปีชงน่าจะหมดแล้วปีหน้าผมเชื่อว่าน่าจะปีที่ดีแต่ก็อย่าฮึกเหิมมากเพราะปีหน้ายังมีเศรษฐกิจที่ท้าทายแล้วก็อย่างที่บอกก็คือตัวดอกเบี้ยแม้ว่ามันจะไม่ขึ้นแล้วแต่ funding cost จะยังขึ้นต่อผมว่าอย่างน้อยก็ถึงประมาณสักต้นถึงกลางปีหน้าครับจริงๆ2ส่วนคือผู้เล่นรายเดิมเนี่ยเวลานักวิเคราะห์ถามทางผู้บริหารกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยสวัสดิ์ติดล้อเนี่ย การแข่งขันเป็นยังไงเขาบอกว่ากลุ่มนี้มันไม่เคยลดลงอยู่แล้วมันสู้กันเดือดอยู่แล้วไม่ว่าคือ
อืม
consumer finance น่ะไม่ว่าจะเป็นสาย leasing นะครับสาย title loan ก็คือจำนำทะเบียนหรือสายบัตรเครดิตเนี่ยรับรองว่าสู้กันเต็มที่ที่เกิดขึ้นแต่ว่าข้อดีของจำนำทะเบียนก็คือว่า ความต้องการของลูกหนี้เนี่ยมีอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีคนขาดสภาพคล่องก็เอารถมาตึงแล้วเอาสภาพคล่องออกไป เศรษฐกิจดีเขาก็บอกว่าเขาก็ต้องการสภาพคล่องเพื่อใช้ในการขยายธุรกิจฉะนั้นเนี่ยถ้ามองแล้วเนี่ยถ้าเศรษฐกิจมันไม่แย่สุดๆจริงๆจนถึงเป็น NPL เนี่ยยังไงแล้วเนี่ยความต้องการยังสูงแล้วเขาก็ยังเสี่ยงที่จะปล่อยกู้อยู่แต่ว่าในกลุ่มของพวกเขาเองเนี่ยมันก็แข่งขันกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าสังเกตว่าตัวทิศทางสินเชื่อเนี่ยมันที่เคยโตปีละ 3-40% ตอนนี้ก็ประมาณสักปีละ 20% นั่นคือในกลุ่มเดิมๆเนี่ยก็ซัดกันเต็มที่นะครับแต่ว่า
อืม
demand มันเยอะนะ demand ยังเยอะเพราะว่าคนมีรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ต่างๆที่เอามาตึงเนี่ยยังเยอะ2ก็คือ
อืม
แบงก์เองลงมาเล่น SCB
อืม
ลงมาเล่นใช่ไหมครับแล้วต้องการ IPO มันก็เลยทำให้เขาต้องบุกในส่วนของตัวธุรกิจ Title Loan หนักมากเปิดสาขานี่ผมว่าแบบเยอะมากๆนะครับแล้วก็ K-Bank ก็ลงมาเล่นแล้วนะK-Bank ก็ลงมาเล่นแล้วฉะนั้นเนี่ยรายใหม่เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะลงมาเล่นเหมือนกันเพราะว่าถ้าเราดูในตัว Margin ของแบงก์เองก็ได้ 3-4% แต่ Margin ของธุรกิจ จำนำทะเบียนเนี่ย ต่อให้ลดลงแล้วนะ Margin ก็อยู่ประมาณสัก 15-17% ก็ยังสูงฉะนั้นเนี่ยถ้าแบงก์สามารถโตตรงนี้ได้ต่อให้มันอาจจะเป็นสัดส่วนที่ยังไม่เยอะเนี่ยเขาก็ลงมาเล่นอยู่ขออย่างเดียวว่าอย่าเล่นจนเกิด NPL ก็แล้วกันงั้นโดยภาพรวมการแข่งขันเนี่ยสูง นะครับแล้วก็ยังสูงต่อไปเพียงแต่ว่าความต้องการของลูกหนี้เนี่ยยังคงมีสูงเพราะว่า ต้องยอมรับว่าคนไทยเองยังเข้าถึงแหล่งเงินทุนไม่ว่าจะเป็นแบงก์หรือ non-bank เนี่ยยังไม่มากพอนะครับก็เชื่อว่าต่อให้การแข่งขันสูงเนี่ยการเติบโตของสินเชื่อเนี่ยในระดับที่เป็นปกติน่าจะอยู่ประมาณสัก 15-20% จากนี้ไปสัก 1-3 ปีก็ยังโตในระดับนี้ได้ครับจริงๆในบรรดา3ตัวเนี่ยติดล้อผมชอบมากที่สุดนะครับ
อืม
กำไรพันล้านเนี่ยก็โตในระดับที่ 12% year on year 9% Q on Q ก็ถือว่าโตแพ้SAWAD แต่ว่าที่ชอบก็คือว่า NPL ratio เขาทรงตัวแล้วสำรองต่อหนี้เสียเนี่ยของเขาเนี่ยสูงที่สุดคือ 260 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือเป็นสิ่งที่ทำไมนักวิเคราะห์ถึงชอบติดล้อก็เพราะว่ามีสำรองเผื่อเอาไว้สำหรับ NPL ที่สูงถือว่าแข็งแรงที่สุดนะครับแล้วก็ติดล้อเองเนี่ยถ้าดูในแง่ของการกระจายรายได้เนี่ยเขาจะมีความสามารถในการขายประกันได้ดีที่สุด ได้ดีเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศด้วยนะไม่ใช่ดีเฉพาะในกลุ่ม non bank นะแต่ว่าเรียกว่าดีเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศด้วยซ้ำในแง่ของการขายประกันนั้นเนี่ยมีความสามารถในการ diversify รายได้ที่ค่อนข้างจะโอเคแต่แน่นอนล่ะรายได้หลักก็จะมาจากตัวสินเชื่อเป็นหลักนั้นติดล้อเนี่ยค่อนข้างจะโอเคทั้งกำไรโตทั้ง year on year และ Q on Q NPL ratio ก็ทรงตัวนะครับแล้วก็สำรองต่อหนี้เสียก็สูงที่สุดนะครับ margin ก็กระเถิบตัวดีขึ้นก็งบที่ออกมาก็ถือว่าชอบติดล้อเป็น number one เลยแล้วก็แนะนำซื้อด้วยนะครับ
อืมอืมครับโอเคนะครับส่วนSAWADเองนะครับอันนี้กำไรมากกว่านะอยู่ที่บวกมา 17% นะครับ 1,387 ล้านนะครับขอไฮไลท์สำคัญนะครับ
SAWAD เนี่ยจริงๆเขาได้ประโยชน์ทำไมเขาถึงโตดีเพราะว่าSAWADเนี่ยต้องย้อนไป Q2 ที่เขาซื้อธุรกิจFast Money
อืม
คืนจากทางธนาคารออมสินที่เขา เรียกว่าขายหุ้นออกไปเมื่อประมาณสัก 2-3 ปีนะผมจำตัวเลขไม่ได้เพราะว่าออมสินต้องการเข้ามา เรียกว่าเข้ามา ในธุรกิจนี้แล้วก็กดให้เพดานดอกเบี้ยนะลดลงแล้วก็เน้นคุณภาพมากขึ้นแต่ว่าในเชิงของ balance sheet เนี่ยเขาก็ซื้อเอาสักสิ้นเดือนมิถุนายนฉะนั้นเนี่ยฝั่งที่เป็นรายได้ดอกเบี้ยที่มาจาก Fast Money เนี่ยยังไม่ได้เข้าSAWADเลยสักบาทหนึ่งในไตรมาส 2และขึ้นมาเข้าไตรมาส 3นั่นหมายความว่าพอรับรู้ตัว Fast Money เข้ามาเนี่ยก็เลยทำให้ตัวรายได้ของเขาเลยโตได้ดีกว่าเพื่อนนะครับเติบโตดีที่สุดนะครับเพียงแต่ว่าSAWADเนี่ยในเชิงของตัว NPL ratio ปรับเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับไม่ได้เยอะมากถ้าใครดูSAWADเนี่ย NPL ratio เขาเคยอยู่มากกว่า 3% ในช่วงก่อนโควิดฉะนั้นเนี่ยต่อให้ NPL ratio อาจจะเพิ่มขึ้นมา อยู่ที่ 2.7 เนี่ยนะครับก็ถือว่ายังคุมได้ดีกว่าที่คาดการเอาไว้เพียงแต่ว่าSAWADก็อาจจะมีสำรองต่อหนี้เสียที่ต่ำคือไม่ถึง 60% ฉะนั้นความสามารถการทำกำไรของSAWADถือว่าโอเคตัว margin ถือว่าโอเคแต่ว่าอาจจะมีนิดนึงก็คือในเรื่องของการตั้งสำรองต่อหนี้เสียที่อาจจะดูต่ำกว่าเพื่อนๆแต่ว่าก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งเราแนะนำซื้อเพราะว่าเรามองว่าเป็น non bank ที่มีความสามารถการทำกำไรที่ดีที่สุดคือ ROE สูงที่สุดเมื่อเทียบกับ MTC แล้วก็ติดล้อก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรายังแนะนำซื้อตัวSAWADนะครับ
ครับขอบคุณครับคุณบุญเสริมนะฮะบอกว่าถ้าสะดวกนะครับช่วยวิเคราะห์ขอมุมมอง MTC นะฮะสะดวกไหมครับพี่เอ MTC
ได้ครับเชิญเลย MTC เนี่ยกำไรก็ประมาณ 1,285 ล้านก็โต 7% year on year และ Q on Q เนาะกำไรก็สังเกตดูว่าก็ยังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่เหตุผลก็เพราะว่า MTC เนี่ย ไปมีความพยายามที่จะไปโตสินเชื่อ Hire Purchase มอเตอร์ไซค์ก่อนหน้านี้เขาทำมอเตอร์ไซค์มาก่อนนะก่อนที่จะทำจำนำทะเบียนเนี่ยเขาโตมาจากมอเตอร์ไซค์แล้วก็เขาปรับ business model มาโตตัวจำนำทะเบียนถือว่าเป็นพี่ใหญ่ใน3คนนี้ถือว่าเป็นพี่ใหญ่แต่ว่าจังหวะในการที่โตมอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่ดีเลยคือไปโตในช่วงโควิดทั้งที่เป็นลูกค้าเก่านะปรากฏว่าลูกหนี้ที่เป็นมอเตอร์ไซค์ NPL มีปัญหาก็เลยทำให้ขาดทุนรถยึดจำนวนมาก สำรองของเขาเนี่ยเมื่อเทียบกับเพื่อนๆเนี่ยสูงที่สุด
อืม
แล้ว NPL ratio ของ MTC ก็สูงกว่าเพื่อนคือ 3.2% ถ้าเทียบกับ SAWAD 2.7 แล้วก็ติดล้อเนี่ย 1.5 เพียงแต่ว่านะครับNPL ratio ของ MTC เนี่ยไตรมาสนี้ลดลง จาก 3.4 ไตรมาสที่แล้วเหลือ 3.2 ก็เลยทำให้มองว่าในเชิงของตัว NPL ratio เนี่ยดีกว่าเพื่อน แต่จริงๆแล้ว NPL ratio ก็สูงกว่าเพื่อน เพราะว่าในช่วงจังหวะช่วงโควิดเนี่ยเขาไปโต Hire Purchase มอเตอร์ไซค์ซึ่งผิด timing และตอนนี้ก็ไม่ค่อยโตละ แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาช่วงโควิดเนี่ย MTC เป็น non-bank ที่โตเยอะที่สุด โตเยอะมาก และเปิดสาขาเรียกว่าเยอะที่สุด ถ้าเทียบกับคู่แข่ง มันเลยทำให้วันนี้ต่อให้เห็นงบ MTC จะฟื้นตัวมาบ้างเนี่ยนะครับ แต่ว่าผลพวงจากการที่โตในช่วงปี 22 เนี่ย แล้วมันกระทบชิ่งมาทำให้เขายังต้องเสียเวลากับการแก้ปัญหา แต่ว่า so far เนี่ยถือว่าทำได้ดีขึ้น เพียงแต่ว่าถ้าเราดู 9 เดือนเนี่ยจะพบว่างบของ MTC ก็ยังเรียกว่ายังติดลบอยู่ 10% 9 เดือนเนี่ยตัว SAWAD บวก 14 ติดล้อ 2% แต่ว่า MTC ลบ 10 แม้ว่าไตรมาส 3 งบจะดีก็เพราะว่าช่วงไตรมาส 1 ไตรมาส 2 เนี่ยอยู่ในช่วงของการที่ต้องจัดการตัวภาระตัว สำรองที่สูงฉะนั้น MTC ก็โอเค แต่ว่าชอบน้อยที่สุด เพราะว่าถ้าดูปัญหาจาก NPL ก็ดูเหมือนว่าจะยัง เรียกว่าเหนื่อยเมื่อเทียบกับคู่แข่ง เพราะว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาเขาโตเยอะ แต่ว่าทั้ง 3 ตัวเนี่ยปีหน้าเนี่ยกำไรน่าจะเติบโตในระดับประมาณสักมากกว่า 15% ถึง 20% ในปีหน้า ฉะนั้นปีชงเนี่ยปีนี้จบละ ปีหน้าเชื่อว่าไม่ชงละน่าจะเป็นจุดที่เข้าซื้อในเชิงเก็งกำไรได้นะครับ คือหุ้นกู้เนี่ย วันนี้ผมเชื่อว่า ทั้งตลาดหลักทรัพย์ หรือว่าสมาคมที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องเอาจริงเอาจังแล้วนะ เพราะว่าปีหน้าเนี่ย
อืม
ยังมีหลายบริษัทไม่ใช่3บริษัทนี้นะ3บริษัทนี้ผมไม่ห่วงนะ เพราะว่าผมเชื่อว่าเขาเป็นตัวจริงเสียงจริง กำไรเนี่ยเขาอาจจะปรับลงบ้าง แต่เขาไม่เคยขาดทุน เพียงแต่ว่าเขาแก้เกมไม่ได้ ซึ่งวันนี้เขาแก้เกมด้วยการคุมตัวคุณภาพสินเชื่อได้ นะครับ ที่เกิดขึ้นเพียงแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยยังมีหลายบริษัท ซึ่งผมเชื่อว่าทำไมหุ้นไทย ถึงป้อแป้ เพราะว่าผมเชื่อว่าต่างประเทศที่เขาลงทุนเนี่ยเขากังวลโดยยิ่งในบริษัทขนาดกลางและเล็กเนี่ยผมเชื่อว่าจะปีหน้าเนี่ยยังเป็นปีที่ท้าทาย แต่ว่า3คนนี้ ผมเชื่อว่าการขายหุ้นกู้น่าจะโอเคหนึ่งก็คือ DE ก็ยังไม่สูงเกินไป แล้วถ้าดูจากกำไรเนี่ยกำไรมาโต ปีนี้อาจจะโตแค่บางคน เช่นโตสวัสดิ์โต ติดล้อโต MTC ไม่โตแต่เขามีกำไร ปีหน้าโตทุกคนอย่างที่ผมบอกคือโตปีหนึ่งคนละ 15% บวกที่เกิดขึ้นฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า3บริษัทนี้ไม่มีปัญหาเรื่องการออกหุ้นกู้ แต่ราคาเป็นยังไงยังสูงเหมือนที่คุยตอนแรกว่าต่อให้ bond yield มัน peak ไปแล้วทั้งในประเทศหรือต่างประเทศเนี่ย การออก debenture ชุดใหม่ยังไงก็แพงกว่าชุดเมื่อที่ออกไปเมื่อประมาณสักปีที่แล้วเพราะว่ามันต้องล้อไปกับตัว bond yield ของสหรัฐที่สูงขึ้นหรือว่าทิศทางดอกเบี้ยของประเทศที่สูงขึ้นฉะนั้นเนี่ยตัว margin เองเนี่ย ผมเชื่อว่าน่าจะทรงตัวอยู่แต่ว่ายังไม่กลับเป็นขาขึ้นแม้ว่าเราจะเห็นว่าอเมริกาประกาศลดดอกเบี้ยปีหน้าสมมุตินะก็คงจะยังไม่ได้เห็นคงจะไปเห็นจริงๆก็คือปี 2025 เพราะถ้าเกิดว่าเป็นเทรนด์ลดดอกเบี้ยจริงๆแล้วเนี่ยตรงนั้นเองอ่ะก็คงจะเห็น margin ที่ปรับเพิ่มขึ้นฉะนั้นเนี่ยต่อให้ yield peak ไปแล้วเนี่ย bond yield peak ไปแล้วเนี่ยก็คิดว่าตัว funding เนี่ยก็ยังสูงต่อไปอย่างน้อยก็ถึงประมาณสักผมว่ากลางปีหน้านะครับแต่ว่า margin ก็คงจะทรงๆตัวหรือว่าอาจจะขึ้นๆลงๆอยู่บ้างนะครับขึ้นจากในแง่ของหลักการทางบัญชีในการรับรู้วันรับรู้รายได้หรือแม้แต่การพยายามจะไปโตสินเชื่อที่มันมีดอกเบี้ยสูงขึ้นนะครับก็เป็นไปได้แต่ว่าเชิงในภาพรวมก็น่าจะแฟลตทรงๆตัวมากกว่ายังต้องเข้มอยู่เพราะว่าถ้าเราดูในภาพรวมเศรษฐกิจไทยจริงๆเนี่ยมันก็เป็นอย่างที่นักเศรษฐศาสตร์พูดก็คือมันเป็น K-shape ใครที่ดีก็ดีไปนะครับใครที่ไม่ดีเนี่ยก็ยังมีปัญหาเพราะว่าแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยรัฐจะช่วยแบงก์จะช่วย non-bank จะช่วยก็แล้วแต่หนี้มันไม่ได้ลดลงนะหนี้มันแค่ถูก freeze เอาไว้ในบางช่วงถ้าใครจำได้
อืม
ดอกเบี้ยก็ยังเดินอยู่ถ้าเกิดว่าคุณไปเจรจาคุณก็ยืดหนี้ก็แค่ยืดอายุแต่คุณยังต้องจ่ายเงินต้นดอกเบี้ยเหมือนเดิมที่เกิดขึ้นฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้ต่อให้มันคลี่คลายลงแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้กลับเป็นภาวะปกติเพราะว่าหนี้มันไม่ได้หายไปไหนอะถูกไหมหนี้ก็ยังอยู่ที่เกิดขึ้นฉะนั้นเนี่ยความต้องการของตัวสินเชื่อกลุ่มนี้ยังไงเนี่ยได้ทั้งขาขึ้นและขาลงอย่างที่บอกคือขาขึ้นก็คือใครที่ธุรกิจดีนะครับหมุนเงินไม่ทันเพราะอาจจะเข้าระบบแบงค์ไม่ได้เขาก็ต้องเอาพวกรถยนต์มอเตอร์ไซค์มาตึงถูกไหมครับแล้วก็ไปหมุนในการทำธุรกิจแต่พอเศรษฐกิจที่ไม่ดีก็ต้องเอามาตึงเพื่อที่เอาหมุนเป็นสภาพคล่องเพื่ออยู่รอดฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วในแง่ของความต้องการเนี่ยไม่มีปัญหาเลยผมเชื่อว่ามันอยู่ที่ว่าเขาจะสู้
จริง
rate ไหมก็คือบริษัทเหล่านี้จะสู้ rate กับ NPL ไหม ถามว่าให้ rate สูงเนี่ยเขาก็ไม่กล้าให้เพราะถ้าให้ rate สูงเนี่ยสุดท้ายลูกหนี้ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการจ่ายหนี้ฉะนั้นเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าเลือกเติบโตที่ดีมีคุณภาพแต่ว่าไม่เป็น NPL ฉะนั้นเนี่ยเท่าที่ฟังดูเนี่ยทุกคนก็พยายามแตะเบรกในระดับหนึ่งนะครับแตะเบรกในระดับหนึ่งก่อนเพราะว่ารู้แล้วว่าการโตสินเชื่อแล้วได้ตัว ดอกเบี้ยแต่ต้องไปเสีย NPL เนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มเสียที่เกิดขึ้นและงบมันก็ไม่ดีฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่ากว่าสถานการณ์จะดีเนี่ยผมคิดว่าอาจต้องรอไปถึงปีหน้าแล้วดูว่าตัว NPL มันนิ่งแล้วลงจริงเนี่ยน่าอาจจะเป็นจังหวะในการที่กลับเข้าไปแต่ว่าความต้องการของตลาดเนี่ยผมเชื่อว่ามันยังมีอีกเยอะเพราะว่าอีกคิดดูยังมีอีกมากมายที่จะต้องเข้าไปขอกู้ผ่านระบบนอกระบบอยู่ที่ดอกเบี้ยเป็น 100% ในขณะที่กลุ่มนี้ต่อให้เรามองว่าเฮ้ยทำไมกลุ่มนี้มันคิดดอกเบี้ยแพงคุณอย่าลืมนะเขาคิดดอกเบี้ยก็
อืมใช่
20% นะครับ 20% หมดแล้วแต่ถ้าคุณไป shark loan คุณเจอเป็น100นะ เล่นแชร์เงี้ยถ้าใครเล่นแชร์ดอกเบี้ยไม่
อืม
20% นะครับเล่นแชร์มือแรกๆเนี่ยผมว่าดอกเบี้ยก็50เป็น100อ่ะดังนั้นนี่จริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มเนี้ยถ้ามัน
อืม
compromise กันระหว่าง1การคิดดอกเบี้ยที่เหมาะสมภาครัฐไม่กดดันจนเกินไปแล้วก็ลูกหนี้เนี่ยไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยผมว่ามันจะเป็นช่องทางที่ให้คนเหล่านี้เข้ามาใช้เงินเหล่านี้เป็นสภาพคล่องและถ้าเกิดว่าคุณมีธุรกิจที่ดีพอคุณก็อาจจะขยับด้วยการมีเงินเรียกว่ามีงบการเงินเป็น SME คุณก็ค่อยไปขอกู้กับแบงค์ที่เขาให้ small SME ที่เกิดขึ้นก็จะลดต้นทุนดอกเบี้ยได้ครึ่งต่อครึ่งแต่ปัจจุบัน 20% ถามว่าสูงไหมก็สูงแต่ถ้าเทียบกับตัวคุณภาพที่ต้องเสี่ยงเนี่ยก็อาจจะคุ้มค่านะครับแต่ว่ายังไงก็ดีกว่ากู้นอกระบบหรือเล่นแชร์อยู่ดีนะครับใน sense ของผมเนี่ยต่อให้เราแนะนำซื้อนะผมว่ามันเป็นกลุ่ม trading buy โดยเฉพาะยิ่งสถานการณ์ปัจจุบันคือผมเชื่อว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยตลาดหุ้นไทยยังไม่ได้เป็น bull market ผมเชื่อว่ามัน rebound ก็เพราะว่า macro risk เนี่ยมันลดลงเช่น bond yield หรือว่ามีมาตรการอะไรที่เข้ามาช่วยเหลือที่เกิดขึ้นเงินดิจิตอลสมมุติถ้าเกิดได้มันก็อาจจะมีส่วนช่วยในระดับหนึ่งถ้าเงินที่รัฐให้มาแล้วคุณไปใช้จ่ายที่จำเป็นแล้วเงินที่มีอยู่เอาไปชำระหนี้อันเนี้ยโอเคแต่ถ้าเกิดว่ายังใช้เงินแบบไม่ค่อยถูกต้องเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ช่วยที่เกิดขึ้นฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้เองเนี่ยด้วยสถานการณ์ปัจจุบันด้วยอย่างที่บอกคือ NPL มันก็ยังไม่ใช่ว่าลงเยอะนะ
อืม
เขาลงเนี่ยเพราะว่าเขา write off นะ write off ไปแล้วตัดบัญชีหรือไม่ก็ขายรถออกไปนะมันไม่ได้เป็นการลดลงเพราะว่าคุณบริหารจัดการด้วยระบบปกติมันยังต้องใช้วิธีการ
อื ม
write off ขายฉะนั้นเนี่ยมันยังเปลือง NPL มันยังเปลืองสำรองอยู่นะยังสูงอยู่ฉะนั้นเนี่ยกำไรก็โตประมาณ 15-20% ก็เก่งแล้วนะครับ NPL ยังสูงอยู่แล้วก็อย่างที่บอกคือ cost of funding ยังสูงอยู่ที่เกิดขึ้นฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าต่อให้ขึ้นมาเนี่ยก็ยังเป็นจังหวะของการ trading buy มากกว่าผมเชื่อว่าถ้าสมมุติว่าเดานะ bond yield พรุ่งนี้เกิดขึ้นนะหุ้นก็ลง อันนี้แบบพูดกันแบบในเชิงเก็งกำไรเลย
อืม
ฉะนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นหุ้นที่ซื้อ buy and hold ได้ยังไม่ใช่ตรงนั้นและเป็นกลุ่มที่จ่ายปันผลน้อยยกเว้นแต่SAWADที่จ่ายปันผลดีหน่อย 4-5% แต่ว่าติดล้อหรือเมืองไทยเนี่ยจ่ายปันผลไม่ถึง 2% นะครับก็ยังเป็นหุ้นที่เรียกว่าเล่นตามจังหวะของตลาดดีกว่า นะครับแต่ว่าถ้าดูจากแนวโน้มของกำไรที่สำคัญที่สุด NPL เนี่ยผมเชื่อว่ามันผ่าน bottom ไปแล้วไตรมาส 4เนี่ยเป็นยังไงกำไรก็จะดีที่สุดของไตรมาสของปี และจะดีกว่าแต่ปีไตรมาส 4 ปีที่แล้วนั่นหมายความว่าสิ่งที่เคยเก็งกำไรหุ้นกลุ่มนี้ว่า หุ้น กลุ่มนี้ประกาศกำไรทีไรเนี่ยโตเยียเยีย QQ ตลอดเลยมันก็จะกลายเป็นให้โมเมนตัมของหุ้นเนี่ยมันมีแรงส่งจากนี้ไปเนี่ยไตรมาส
อืม อืมอืม
3เห็นแล้วนะเพราะโตเยียเยีย Q ไตรมาส 4ก็จะเป็นอย่างนี้อีก และไตรมาส 1ไตรมาสต่อๆไปในปีหน้าถ้าไม่มีอะไรที่มันแบบ ผิดปกติจากที่เราคุยกันเรื่องของไม่มีภาวะสงครามที่มันกระจายตัวหรืออะไรที่แปลกๆแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นหุ้น3ตัวนี้มาอยู่ในโหมดของการโตเยียเยีย QQ ต่อไปฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าจังหวะมันจะเป็น sideway up ขึ้นละ แต่ว่าจังหวะในการเทรดเนี่ยก็เข้าใจว่าพอมันลงมาเยอะเวลาหุ้นขึ้นบางคนติดดอยหรือติดเนี่ยก็อาจจะขายออกมาแต่ผมเชื่อว่ามันจะเป็นเทรนด์ sideway up ถ้าไม่เกิดสถานการณ์ macro risk ที่เกิดขึ้นเฉพาะสงครามและกระทบมากกว่าที่คิดนะครับ